สวัสดีครับทัฟฟี่ครับ แล้วก็ เอ๊ะ หลายๆคนสงสัยว่าทำไมสวัสดีคนเดียวแล้วสามบาทห้าสิบหายไปไหนสามบาทห้าสิบอยู่ครับ แล้วก็วันนี้ไม่มีมุก เห็นเพื่อนๆบอกว่าไม่มีการอัปเดตใน YouTube เลยเดี๋ยวนี้คลิปหายคลิปน้อยลงไป เราก็เลยว่าอ่ะวันนี้จัดให้นะครับสองเพลงนะครับ แต่เดี๋ยวเพลงนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นเพลงอย่างเดียวก่อนไม่มีมุก ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาตลกสักสักสักคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเล่นดนตรีให้ฟังให้บ๊อบบี้ร้องเพลงเพราะๆให้ฟังแล้วกันนะครับ ไม่มีมุกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดู
โอ้ยจะมันหายากให้โอ้ยเธอสิมาหอดยากมาก
อะไร
โอ้ยจะมันไก่ให้โอ้ยหลงทางเนี่ย
อะไรเนี่ย
ย่างไปพุ่นน่ะออกลำสาลีนู่นน่ะจากหมอชิดลำสาลีโอ้ย
แล้วไม่ปิดประตูให้เดียวเข้ามา
ไกลไกลไกล ก็เห็นโทรตามก็
โอ้โห
ไปเดินแบบอยู่เนี่ยก็ไปเดินแบบอยู่
แบบไหนวะเนี่ย
เดินลำสาลีไปหมอชิดเนี่ย
หมอซิดด้วยไปเดินแบบไหน
ไปจองตั๋วจะไปดิสนีย์แลนด์
ก็จะ
พร้อมไหมเนี่ยโทนี่พร้อมนะครับนี่เมื่อกี้ที่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้โทนี่ศรีธัญญานะครับเขาก็อย่างเงี้ยฮะสไตล์เขาเป็นเอกลักษณ์ไม่เป็นไม่ใช่การแสดงเลยนะครับ วงนี้ผมขอบอกด้วยการันตีด้วยความเป็นผมเลยว่ามันบ้ากันทั้งวง
ไปไหนมา
ไม่มีคนดีครับวงนี้คนเป็นเพี้ยนหมดแหละงั้นอยู่กันไม่ได้นะครับ
ไปเดินแบบมาเหรอ
ออกเรือออกเรือ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเล่นดนตรีให้ฟังให้บ๊อบบี้ร้องเพลงเพราะให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมเป็นตากล้องเองขออนุญาตวันนี้ขอเป็นตากล้องเองนะครับมาบ๊อบบี้มา
Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair, was lovely without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, I know, when it comes to me, she won't believe me. It's so, it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, it's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stands for a while. 'Cause you're amazing, just the way you are. Her lips, her lips, I kiss One thing if she let me relax, relax. She even at me, so sexy. She's so beautiful, and it's every day. You know, you know, you know, I never ask you to change. It's no need for the searching for it to stay the same. So if you bother asking if you look okay, you know what I say. When I see your face, there's lot of things that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stands for a while. 'Cause you're amazing, just the way you are. The way you are, the way you are.
เอาเฮ้ย
'Cause you're amazing, just the way.
ไอ้ทนไปไหนอะ โอ้ ย ไอ้เวนอัดคลิปอยู่ไปเยี่ยวเฉยเลยนี่
And when you smile, the whole world stops and stands for a while. 'Cause you're amazing, just the way.
โอ้โหเลวจริงๆเลยโอ้โหไอ้นรกเอ้ยมึงเนี่ยอัดคลิปให้เสร็จก่อนนะเฮ้ย โอ้ตาย ปิดประตูดิป๊อปปี้ปิดประตู
โอ้ยนี่ กรรมจริงๆแต่ละคน
เออ คนดีไม่มีที่อยู่ครับพวกนี้ครับ โทนี่ครับ
ไปใส่มากกว่าจะออกว่าไงเนี่ย
ฮะ
ไปใส่มากกว่า
เป็นเดินแบบอุ้ยเดินหาเลาะฮะ
ไปใส่มาไหนมา มาได้ใส่เนี่ย
ไอ้นายมองกันไหมเดอะมอลล์ยังก่อน
ในวงว่านบ่
เดอะมอลล์สุโขทัยไหม
สุโขทัยมี มีเรื่องว่าพอไปที่นั่นนะ
เอาบอก
พี่ติ๊กมีอะไรจะถามไหมล่ะ
ไปหายางมารอๆเนี่ยแหละหามือเจ้าเนี่ยยางมาเหมือนมือเนี่ย
ไอ้ไม่อยากถามเนี่ย
ไปไหนนู้นเรา หนังรถมาชลบุรีนี่
หา ยังบอกยังบอกไอ้
ลงลงไปได้ลงไปได้
แปล แปลให้ดูแปลให้ดูแปล
ยังครับ
แปลให้ดู
อะไรอย่างอู้อู้ไปเหรอ
ไม่ว่าลงไปไหนว่าหนังรถมา
ยังไง
อ๋อจะนั่งรถไปไหน
อ๋อนั่งรถไปไหน
คิงคิงคิงอ่ะนั่งรถไปไหน
อ๋อ พอดีเอ่อไม่ไม่นั่งไงปกติจะไม่นั่งจะเดินแบบชอบเดินแบบอะไรเงี้ย จะเดินชอบเดิน
ไปไป
โอ้
ไปไปเดินต่อออกไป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 เดินกันต่อไปไปไป
ไป
มามามาย่างไปเดินต่อไป
เดินไปเดินหาเพื่อนเดินเลยไปไป
เออไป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 
ไปไปย่างนั่งกันบ้านบ้านบ้านอยู่ไสนี่บ้านไสนี่
เออไปย่างกันเออไปบอลอยู่บ้านนนตุน
โอ้ยไปอยู่บ้านดันแควไหมโอ้ไปไป
เออไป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  อะไรวะมันวะ
ขอนแก่นสองคนครับ แล้วก็นครศรีธรรมราชคนหนึ่งแล้วก็เชียงใหม่คนหนึ่ง พยายามทำความเข้าใจกับเขาอยู่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราภาคกลางเราก็ค่อนข้างจะได้หลายภาษา โอ้ย เหนื่อย
จะเสียแล้วติ
เหนื่อย
ไปเราคนชนะไป
เหนื่อยกับพวกมันเนี่ย